ตัวอย่างสาหร่ายชนิดหนึ่งนะคะ อาศัยอยู่ในน้ำทะเล เขาปรับตัวเองนะคะ จากสีเขียวให้เป็นสีแดง เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยทนความร้อนแรงของแสงพระอาทิตย์ที่จะมาทำร้ายตัวเขา แล้วก็สามารถที่จะทนความเค็มของน้ำทะเลได้ อันนี้คือตัวอย่างของสาหร่ายสีแดงนะคะ การใช้ชีวิตโดยที่เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสภาพแวดล้อม รอบๆตัวเรา แต่ อาจจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถปรับตัวเราให้อยู่ได้กับสภาพแวดล้อมแบบนี้ และทำให้เราปลอดภัยแล้วก็อยู่ได้อย่างเป็นปกตินะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมานะคะ การที่สาหร่ายเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดงทำให้มีสารชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าแอสตาแซนทินค่ะ แอสตาแซนทินนะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก สูงกว่าวิตามินซีนะคะ แล้วก็สูงกว่าโคเอนไซม์ Q10 หลายเท่าเลย สูงกว่าเบต้าแคโรทีน แอสตาแซนทินในสาหร่ายสีแดงนี้นะคะ เขาช่วยป้องกันแล้วก็ช่วยดูแลข้อและกระดูก ช่วยลดอาการเจ็บปวดของข้อและกระดูกได้นะคะทำให้ข้อและกระดูกของเราเนี่ยแข็งแรง เขาช่วยป้องกันการเสื่อมของเซลล์นะคะทำให้เซลล์เนี่ยมีการสร้างคอลลาเจนมากขึ้น แล้วก็ช่วยในการสร้างเส้นใยของอิลาสตินค่ะ ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงค่ะ แล้วก็บำรุงสมองและก็ระบบประสาทส่วนกลาง ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง เมื่อเรารับประทานสาหร่ายสีแดงเข้าไปแล้วนะคะ จะทำให้ผิวของเราเนี่ยป้องกันแสง UV จากดวงอาทิตย์ได้ สารแอสตาแซนทินนะคะ จึงเป็นที่โด่งดังมากในกลุ่มของ ผู้ที่รักสุขภาพ แล้วก็อยู่ในส่วนประกอบของอาหารเสริมต่างๆนะคะ